ข้อสี่ สมัยที่ห้าสิบหก สัญญาเช่าระหว่างนายเสือกับนายช้างที่มีข้อตกลงว่า เมื่อนายเสือก่อสร้างตึกแถวบนที่ดินที่เช่าแล้วเสร็จ ยอมยกตึกแถวให้เป็นกรรมสิทธิ์ของนายช้างโดยทันที โดยนายช้างยินยอมให้นายเสือเช่าตึกแถวพร้อมที่ดินมีกำหนดสิบปี เป็นทั้งสัญญาเช่าทรัพย์ เป็นสัญญาต่างตอบแทนพิเศษยิ่งกว่าการเช่าธรรมดา แม้จะเช่ากันเกินกว่าสามปีก็ไม่ต้องจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห้าสามแปด แต่คู่สัญญาต้องปฏิบัติต่อกันตามกฎหมายว่าด้วยการเช่าทรัพย์ด้วย เมื่อนายเสือผู้เช่าผิดนัดไม่ชำระค่าเช่าตามกำหนด และนายช้างผู้ให้เช่าบอกกล่าวทวงถามให้ชำระค่าเช่า ภายในเวลาไม่น้อยกว่า สิบห้า วันแล้ว นายเสือเพิกเฉย นายช้างมีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าแก่นายเสือได้ ตามมาตรา ห้าหกศูนย์ วรรคสอง สำหรับนายหมีได้เช่าตึกแถวพร้อมที่ดินโดยความยินยอมของนายช้าง จึงเป็นการเช่าช่วงโดยชอบตามมาตรา ห้าสี่สี่ และถือว่านายหมีผู้เช่าช่วงเข้าอยู่ในตึกแถวโดยอาศัยสิทธิ์ของนายเสือผู้เช่าเดิม แต่เมื่อนายเสือผิดสัญญาจนเป็นเหตุให้นายช้างบอกเลิกสัญญาเช่าแล้ว นายเสือย่อมหมดสิทธิ์ที่จะครอบครองและให้นายหมีเช่าช่วงตึกแถวพร้อมที่ดินต่อไป ถือได้ว่าสัญญาเช่าช่วงสิ้นสุดลง นายช้างจึงมีสิทธิ์ขับไล่นายหมีออกจากตึกแถวได้ ข้อสี่ สมัยที่ห้าสิบเจ็ด วงเล็บกอไก่ แม้นายแมนทำหนังสือสัญญาเช่าบ้านจากนายหมูมีข้อตกลงห้ามนำบ้านไปให้เช่าช่วง แต่การที่นายแมนฝ่าฝืนข้อตกลง โดยนำบ้านหลังดังกล่าวไปให้นายเจนเช่าช่วง ก็เป็นเรื่องที่นายแมนต้องรับผิดต่อนายหมู ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห้าสี่สี่ ไม่เกี่ยวกับนายเจนผู้เช่าช่วง เมื่อนายเจนตกลงเช่าช่วงบ้านจากนายแมน การเช่าช่วงดังกล่าวย่อมผูกพันนายแมนและนายเจนในฐานะบุคคลสิทธิ์ และนายเจนย่อมถูกปิดปากไม่ให้โต้แย้งอำนาจของนายแมน ซึ่งตนเข้าทำสัญญาด้วย นายเจนไม่อาจยกข้ออ้างที่นายแมนให้ตนเองเช่าช่วงบ้านโดยฝ่าฝืนข้อตกลงตามสัญญาเช่าที่ทำกับนายหมูมาต่อสู้นายแมนได้ นายแมนมีอำนาจฟ้อง วงเล็บขอไข่ การเช่าบ้านระหว่างนายแมนและนายเจนทำกันด้วยวาจา ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสืออย่างหนึ่งอย่างใด ลงลายมือชื่อฝ่ายที่ต้องรับผิด จึงฟ้องให้บังคับคดีไม่ได้ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห้า สามสิบแปด กรณีเช่นนี้ ถือว่านายเจนผู้เช่าเข้าอยู่ในบ้านพิพาทโดยอาศัยสิทธิ์ของนายแมนผู้ให้เช่า เมื่อนายแมนไม่ประสงค์จะให้อยู่ต่อ ก็สามารถฟ้องขับไล่ได้ แม้นายเจนจะไม่ได้ทำผิดสัญญาใดๆ นอกจากนี้ การเช่าที่ไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือนั้น แม้จะไม่ได้กำหนดเวลาเช่ากันไว้ ก็ไม่อยู่ในบังคับของมาตรา ห้าหกหก ที่นายแมนจะต้องบอกกล่าวการเลิกสัญญาแก่นายเจนให้รู้ตัวก่อน ชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อย นายแมนมีสิทธิ์ฟ้องขับไล่นายเจนได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวก่อน ข้อต่อสู้ของนายเจนทั้งสองข้อรับฟังไม่ได้ เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อสี่ สมัยที่ห้าสิบเจ็ดกัน ประเด็นที่หนึ่ง การเช่าช่วงที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผูกพันบุคคลทั้งสองในฐานะบุคคลสิทธิ์ ย่อมถูกปิดปากไม่ให้โต้แย้งอำนาจของบุคคล ผู้ซึ่งตนเข้าทำสัญญาด้วย ประเด็นที่สอง ผู้เช่าช่วงโดยไม่มีหลักฐานเป็นหนังสือ ถือว่าเข้าอยู่ในบ้านโดยอาศัยสิทธิ์ของผู้ให้เช่า หากผู้ให้เช่าไม่ประสงค์จะให้อยู่ต่อ ก็ฟ้องขับไล่ได้ และแม้เป็นสัญญาเช่าที่ไม่ได้กำหนดเวลาเช่ากันไว้ ก็ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้า ตาม ห้าหกหก ข้อสี่ สมัยที่ห้าสิบแปด สัญญาซื้อขายที่ดินระหว่างนายจันและนายอังคารมีข้อตกลงโอนกรรมสิทธิ์ภายในสองปี ซึ่งเป็นสัญญาจะซื้อจะขาย เมื่อนายจันผิดสัญญา นายอังคารจึงอยู่ในฐานะผู้รับโอนสิทธิ์ในทรัพย์สิน ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่เก้าเจ็ด อนุสอง และมีสิทธิ์ไถ่ที่ดินคืนจากนายพุทธได้ การที่นายจันขอเลื่อนกำหนดเวลาไถ่ และนายพุทธยอม โดยบันทึกข้อความไว้ในสัญญาขายฝาก และลงชื่อไว้เป็นการขยายกำหนดเวลาไถ่ที่มีหลักฐานเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อผู้รับไถ่ตามมาตรา สี่เก้าหก วรรคสอง จึงใช้บังคับกันได้ไม่เป็นโมฆะ นายอังคารจึงมีสิทธิ์ไถ่ที่ดินคืนจากนายพุทธได้ภายในกำหนดเวลาดังกล่าว ข้อสี่ สมัยที่ห้าสิบเก้า การที่นายเต้ยทำหนังสือสัญญาเช่าตึกแถวของนายโตเพื่ออยู่อาศัย แต่ต่อมาได้ตกแต่งตึกแถวเปิดกิจการเป็นร้านอาหาร ถือเป็นการใช้ทรัพย์สินที่เช่าเพื่อการอย่างอื่น นอกเหนือจากที่กำหนดไว้ในสัญญา ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห้าห้าสอง โดยนายโตผู้ให้เช่าสามารถบอกกล่าวให้นายเต้ยผู้เช่า ปฏิบัติให้ถูกต้องตามสัญญาได้ หากนายเต้ยละเลยไม่ปฏิบัติตาม นายโตก็มีสิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าเสียได้ ตามมาตรา ห้าห้าสี่ แต่เมื่อนายเต้ยได้รับหนังสือบอกกล่าวจากนายโตแล้ว ได้แก้ไขโดยหยุดกิจการร้านอาหารทั้งหมด และตกแต่งตึกแถวให้กลับคืนสภาพเดิม สิทธิ์บอกเลิกสัญญาเช่าของนายโตในกรณีนี้ย่อมระงับไป แม้นายโตจะแจ้งขอบอกเลิกสัญญาเช่าในหนังสือบอกกล่าวด้วย ก็ไม่มีผลเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าโดยชอบด้วยกฎหมาย ส่วนที่นายโตมีหนังสืออีกฉบับหนึ่ง บอกเลิกสัญญาเช่าโดยให้นายเต้ย ขนย้ายออกจากตึกแถวภายในกำหนดสองเดือนนั้น เนื่องจากการเช่ารายนี้ทำหนังสือสัญญาเช่ากันเอง มีกำหนดหกปี โดยไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ จึงมีผลบังคับได้เพียงสามปี ตามมาตราห้าสามแปด และถือว่าการเช่าในสามปีแรกเป็นการเช่าที่มีกำหนดเวลา โดยนายโตจะใช้สิทธิ์เลิกการเช่าก่อนครบสามปี โดยการบอกกล่าวแก่นายเต้ย ให้รู้ตัวก่อนชั่วกำหนดเวลาชำระค่าเช่าระยะหนึ่งเป็นอย่างน้อย แต่ไม่จำต้องบอกกล่าวล่วงหน้ากว่าสองเดือน ตามมาตราห้าหกหก ซึ่งเป็นบทกฎหมายว่าด้วยการบอกเลิกสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลาหาได้ไม่ ที่นายโตบอกเลิกสัญญาเช่ารายนี้ ในขณะที่นายเต้ยเช่าตึกแถวเพียงหนึ่งปีหกเดือน จึงเป็นการบอกเลิกสัญญาเช่าที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ดังนั้น นายโตไม่มีสิทธิ์ฟ้องขับไล่นายเต้ยตามข้ออ้างทั้งสองประการ เอาละค่ะ เราลองมาวิเคราะห์ข้อสี่ สมัยที่ห้าสิบเก้ากัน สัญญาเช่ามีกำหนดเวลา ผู้ให้เช่าจะใช้สิทธิ์บอกเลิกการเช่าก่อนครบกำหนดตามสัญญา โดยอาศัยบทกฎหมายว่าด้วยการบอกเลิกสัญญาเช่าที่ไม่มีกำหนดเวลาไม่ได้ เช่น บอกเลิกล่วงหน้าอย่างน้อย สอง เดือน ตาม ห้าหกหก ข้อสี่ สมัยที่หกสิบ สัญญาเช่าตึกแถวฉบับแรกมีข้อตกลงว่า เมื่อครบอายุสัญญาเช่าแล้ว นายวิชิตจะให้นายวิชัยเช่าตึกแถวต่อไปในอัตราค่าเช่าเดิม เป็นข้อตกลงที่นายวิชิตแสดงเจตนาฝ่ายเดียว คงผูกพันนายวิชิตเท่านั้น โดยนายวิชัยจะตกลงทำสัญญาเช่าต่อไปหรือไม่ยังไม่แน่นอน ข้อตกลงดังกล่าวจึงเป็นคำมั่นจะให้เช่า เมื่อนายวิชัยมาขอทำสัญญาเช่าฉบับที่สองก่อนครบกำหนดเวลาเช่า อันเป็นการตอบสนองคำมั่นโดยชอบ นายวิชิตจึงต้องผูกพันทำสัญญาเช่าตึกแถวฉบับที่สองกับนายวิชัย และทำสัญญาเช่าทั้งสองฉบับดังกล่าว ไม่ใช่การทำสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์เกินกว่าสามปี เพื่อหลีกเลี่ยงการจดทะเบียนตามกฎหมาย สัญญาเช่าฉบับที่สองมีผลบังคับได้ สัญญาเช่าฉบับที่สองมีข้อตกลงให้นายวิชัยเช่าตึกแถวได้ตลอดไป ในอัตราค่าเช่าเท่าเดิม ถือเป็นข้อตกลงที่มีกำหนดเวลาเช่าเกินกว่าสามปี เมื่อไม่ได้จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา ห้าสามแปด จึงมีผลบังคับได้เพียงสามปี ไม่ใช่การเช่าโดยไม่มีกำหนดเวลาเช่า ซึ่งนายวิชิตหรือนายวิชัยจะบอกเลิกการเช่าเมื่อใดก็ได้ มาตรา ห้าหกหก เมื่อปรากฏว่าสัญญาเช่าทั้งสองฉบับมีผลบังคับได้สามปี และระยะเวลาเช่าเพิ่งผ่านพ้นไปได้เพียงสองปีเท่านั้น นายวิชิตจึงบอกเลิกสัญญาเช่า และฟ้องขับไล่นายวิชัยไม่ได้